พาคุณผู้ชมครับมาดูความทุกข์นะครับของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้งกันบ้าง
ค่ะ
ล่าสุดนะครับมีการเปิดส่งจดหมายเปิดผนึกนะไปถึงท่านนายกนะครับบอกว่าให้ท่านนายกเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาให้หน่อยนะครับตอนนี้เกษตรกรที่เขาเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงๆเพราะช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับกุ้งเนี่ยประสบปัญหาโรคระบาด
อาๆ ค่ะ
หลายโรคเลยนะคุณมิวแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการผลิตกุ้งของไทยแน่นอนนะครับว่าเมื่อผลผลิตออกมาน้อยเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงการส่งออกด้วยไทยเองสูญเสียโอกาสในการส่งออกกุ้งไปสู่ตลาดโลกนะครับเขาบอกว่าความเสียหายสิบปีที่ผ่านมาคิดเป็นมูลค่ารวมกันมากกว่าห้าแสนล้านบาทนะ
โอ้โฮ
เยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นเลยนะครับแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้จะทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้หาคำตอบกันนะครับพูดคุยกับท่านนายกสมาคมกุ้งไทยคุณเอกพจน์ยอดพินิจครับคุณเอกพจน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกนิกาคุณอัศวินครับ
ค่ะคุณเอกพจน์คะขยายความหนังสือเปิดผนึกที่ส่งถึงท่านนายกนิดนึงค่ะข้อเรียกร้องหลักๆที่เรากังวลในฐานะผู้เลี้ยงกุ้งมีอะไรบ้างคะ
ครับสิ่งที่เกิดขึ้นในในอุตสาหกรรมกุ้งนะครับสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก็คือเราพบปัญหาเรื่องการ
ค่ะ
ระบาดของโรคที่ทำให้กุ้งตายแล้วก็เสียหาย
อืม
ซึ่ง
อ้อ
ครับ
มีซึ่งมีต่อเนื่องกันมาสิบปีนะครับ
ค่ะ
สิบปีเนี่ยเป็นความเสียหายเนี่ยของประเทศไทยนะครับห้าแสนล้าน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับ ในในวงการเกษตรนะครับและ
อืมครับ
เป็นสิ่งที่เกษตรกรเนี่ย พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองนะในการจะแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอดนะครับอย่าลืมว่าเราเคยเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกมาโดยตลอดในห่วง
ค่ะ
ครับ
เวลาหลายสิบปีนะครับ
ค่ะ
เราเสียความเป็นผู้นำการส่งออกอันดับหนึ่งของโลกไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับปัจจุบันนี้เราเหลือเราอยู่ในอันดับที่หกนะครับแล้วก็ยังไม่เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กลับขึ้นไปได้อย่างไร
อืม
ซึ่ง เป็นเรื่องที่ทางสมาคมกุ้งไทยนะครับได้สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้ยื่นหนังสือเรื่องนี้ต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนว่าเป็นปัญหาที่
อืม ครับ
ใหญ่มากและก็เกินกำลังที่ภาคเอกชนและก็ เกษตรกร จะแก้ไขปัญหาได้นะครับอยากให้ ทางรัฐบาลเองได้ลงมา นำนะโดยใช้ งบประมาณในการที่จะ สร้างทีมในการแก้ปัญหาเรื่องโรคในการรวบรวมนักวิจัยมหาวิทยาลัยต่างๆอาจารย์คณาจารย์ปราชญ์ชาวบ้านหรืออะไรมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรม
อืม ครับ
ซึ่งเป็น ข้อหนึ่งในการเรียกร้องในครั้งนี้คือผมดังสมาคมกุ้งไทยได้เสนอให้ท่านนายกมาเป็นประธานนะและได้ยกระดับเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องกุ้งเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจเรื่องนี้มันค่อนข้างใหญ่โตเกิดขึ้นกับสามสิบห้าจังหวัดในพื้นที่ของการเลี้ยงกุ้งทั่วประเทศไทย
ครับ
อืม
และสามสิบห้าจังหวัดนี้ก็เป็นสามสิบห้าจังหวัดในพื้นที่หมู่บ้านซึ่งมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะคนจับกุ้งคนคัดคัดกุ้งคนทำเครื่องยนต์นะครับอาหารกุ้งก็ผลิตมาจากทางพี่น้องทางภาคอีสานก็เอาพืชไร่ต่างๆมาเปลี่ยนราคาไม่กี่บาทมาโปรเซสเป็นอาหารกุ้งแล้วก็เราก็มาเลี้ยงกุ้งเปลี่ยนเป็นเนื้อกุ้งส่งออกหลายเป็นกิโลละหลายร้อยบาทซึ่งประโยชน์ทางเศรษฐกิจมีมูลค่ามากสำหรับประเทศไทย
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยในข้อที่หนึ่งเลยครับว่าเราเสนอให้ให้มีตั้งเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยหลายคนอาจจะตกใจว่าทำไมต้องใหญ่ขนาดนั้นนะแต่ผมคิด
ค่ะ
อืมครับ
อา
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทยห้าแสนล้านบาทเนี่ยเอ่อเป็นสินค้าที่ไม่ต้องนำเข้าไม่ต้องเอาเหล็กเอาดิจิตอลมาแล้วก็ได้เฉพาะค่าแรงอันนี้เราได้เต็มๆนะครับ เรื่องที่สองนะครับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็มาจากหลายฝ่ายที่พยายามที่จะแก้ไขปัญหาโดยคิดว่าการนำกุ้งมาเติมเพื่อให้ผู้ส่งออก
อืม
ได้ส่งออกกุ้งไปในยามที่ในในในครั้งที่กุ้งมันลดลงนะครับผมผมผมเรียนนะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับตัวกันพอสมควร แน่นอนครับผลได้มีครับแต่ผลเสียล่ะครับท่านได้คำนึงถึงผลเสียไหมว่า ผลเสียที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ที่ตามมาเนี่ยอาจจะมองไม่เห็น อาจจะสิ่งที่อาจจะตามขึ้นมาเป็นระยะกลางหรือระยะยาวสิ่งที่ผมกังวลใจมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องโรคที่แฝงมากับกุ้งหรือซากกุ้งที่นำเข้ามาผลิต reprocess ในประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
มันไม่เหมือนเราเดินเข้าไปผ่านด่านตมนะครับจะได้แยกออกคนนี้ฝรั่งคนที่คนเอเชียนะครับเห็นได้ชัดเจนไวรัสเนี่ยผมก็ไม่ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการ
อืมครับ
ที่ชัดเจนจากกรมประมงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะครับผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ที่ที่แน่นอนครับเป็นหน้าที่ของราชการที่ต้องตรวจสอบแต่ผมในนามของเกษตรกรที่คิดว่าความยั่งยืน ของ อุตสาหกรรมกุ้งควรจะมาจากการพัฒนาเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งแข็งแรงแก้ไขปัญหาเรื่องโรคนี้ให้เสร็จสิ้นก่อน ถ้าพวกเราเองหรือนักวิชาการหรือว่ารัฐบาลเองแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเราจะยอมเอากุ้งมา
อืม ครับ
reprocess แล้วก็รับค่าแรงเงินไปแล้วก็ส่งออกกันไปก็ก็ก็ค่อยว่ากัน
อืม
แต่ความมุ่งมั่นอยากให้เกิดให้ทางเกษตรกรที่เห็นว่าทุก
ครับ
ทุกภาคส่วนนะครับหน่วยราชการกรมประมงกระทรวงเกษตรมหาวิทยาลัย ทุกท่านมาร่วมกันที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ถ้าทุกท่านทำกันจริงจังผมค่อนข้างมั่นใจนะฮะว่า
อืม
พวกเราเนี่ยมีความชำนาญในการเลี้ยงกุ้งมาจากที่เคยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเราน่าจะมีช่องทางในการแก้ไขปัญหา
ครับ
อย่าเพิ่งเลือกใช้วิธีการนำเข้าก่อนครับ
อืม
ซึ่ง ภาพลักษณ์ของกุ้งไทยนะครับผมเรียนนะครับว่า มันเหมือนกับเอ่อเราเป็น number one ของโลกในเรื่องความสวยสดสะอาดคุณภาพดีไร้สารตกค้างนะครับ
ครับ
เอ่อถ้าจะกินกุ้งอันดับหนึ่งของโลกต้องกินกุ้งจากประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำกุ้งจากอินเดียนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทาง
อืม
ทาง เอกวาดอร์เนี่ยครับมาจะจะมีอะไรแฝงมาด้วยไม่ว่าจะโรคเก่าที่เกิดมีที่มีอยู่แล้วสี่โรคหรือจะมีการจะมาอุบัติใหม่ที่ในประเทศไทย ในเรื่องกุ้งก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลทั้งสิ้นนะครับและคิดว่า
ครับ อืมครับ
ความเสี่ยงของการนำอุตสาหกรรม ที่วันนี้จากแสนล้านหรือห้าหมื่นล้านจากห้าหมื่นล้านเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้ามันเกิด อุบัติโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นหรือควบคุมโรคไม่ได้และถ้านำเข้ามันง่ายก็ไม่ต้องส่งเสริมเกษตรกรให้ มีการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ แล้วก็นำเข้ามันง่ายกว่าก็
อืม ครับ
เกษตรกรจะอยู่กันอย่างไรนะครับ
อาคุณเอก
ค่ะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นความเดือดร้อนครับครับ
พจน์ครับ ครับเห็นบอกว่าอัน คือส่งหนังสือเนี่ยไปที่ทางกระทรวงเกษตรตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ ที่ผ่านมาเขามี feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็ได้สั่งการท่านอธิบดีกรมประมง
อืม ครับ
ว่าให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร่งด่วนนะครับแต่ผมเรียนนะครับว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร่งด่วนควรจะมาจากการพัฒนาเรื่องการแก้ปัญหาให้มันตรงจุดนะครับ
อืม
เรื่องโรคครับ ตั้งทีมในการที่จะ
ครับ
<laughs> ระดมทีมใช้งบประมาณเมื่อวานผมก็ได้ไปเรียนพบท่านอธิบดีกรมประมงนะครับแล้วก็ได้แจ้งเรื่องนี้ว่าเราได้ยื่นหนังสือเรื่องนี้แล้วก็จะสนับสนุนท่านนะฮะในกรณีที่งบประมาณขาดแคลนเนี่ยเราก็เราเกษตรกรอยู่เคียงข้างกรมประมงอยู่แล้วเพราะเราเราเราทำงานด้วยกันมาโดยตลอดนะครับและที่สำคัญฮะ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือในกรมประมงเนี่ยท่านก็ได้บอกว่าแหมมันก็มันก็เก่าแก่นะครับผมก็คิดว่าหลายเรื่องที่ทั้งบุคลากรทั้งเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแต่ผมเรียนนะครับว่าเราเราส่งออกปีนึงเคยแสนล้านนะครับยังไงฝากทางรัฐบาลนะครับช่วยสนับสนุนเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรให้กับทางกรมประมงนะครับวันนี้การตรวจ โรคการควบคุมโรคเหมือนกับเราเป็นโควิดนะครับท่านลองคิดดูสิครับว่า
อืมครับ
ทุกทั่วโลกใช้งบประมาณในการที่จะติดตามตรวจสอบป้องกันควบคุมโควิดมากน้อยขนาดไหน
อืม
วันนี้ผมคิดว่าในเรื่องการป้องกันโรคที่เป็นปัญหาของการเลี้ยงกุ้งทั้งสี่โรคของประเทศไทยผมว่าเรื่องนี้น้อยมากนะครับ
ครับ
แล้วก็การที่ หน่วยหน่วยหน่วยงานที่ต้องดูแลควบคุมป้องกันเองมีงบประมาณในการที่ดูแลน้อยก็ส่งผลถึงการระบาดการควบคุมไม่ได้นะครับของโรคนี้แล้วก็ส่งผลเสียต่อการเลี้ยงกุ้งของประเทศไทยแน่นอนครับทั้งหมดนี้เป็นความสูญเสียทางเศรษฐกิจของประเทศทางของประเทศไทยอย่างอย่างใหญ่หลวงทีเดียวครับ
อืม
ค่ะ คุณเอกพจน์ทีนี้ถ้าถามในมุมผู้บริโภคนะคะ
อืมครับ
สี่โรคที่ทางพี่น้องเกษตรกรเขากังวลเนี่ย ถ้าผู้บริโภคซื้อกุ้งมาแล้วทาน อันนี้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคไหมคะ
ไม่เป็นครับเพราะว่า
อ่า
กุ้งกุ้งกับกับกับมนุษย์จะเป็นสัตว์ที่อยู่คนละคนละคนละชนิดคนละประเภทกันนะครับ
ค่ะ
โรคของทางกุ้งก็ไม่จะติดต้องต้องเป็นโรคทางสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับอย่างเช่นหมูอย่างเงี้ยหมูอะไรเงี้ย
อืม ครับ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกันก็จะก็จะติดถึงกันนะครับแต่กุ้งกับคนเนี่ย
อืม
อืม
ไม่ถึงกันครับผมครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
อย่างอย่าง อย่างตัวกุ้งที่ผลผลิตมันลดลงแบบนี้ แล้วในแง่ของราคาเองเป็นยังไงบ้างอะครับ
ผมเชื่อว่าราคาในทุกวันนี้ผมพอใจนะครับในเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็น
อืม ครับ
demand supply นะฮะของน้อยจริงๆแล้วประเทศไทยก็ไม่ควรจะผลิตมากเหมือนกับสมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนเราเคยผลิตกุ้งถึงหกแสนกว่าตันนะ ราคากุ้งเมื่อก่อนอาจจะกิโลละร้อยบาทเองผลิตหกแสน
อืม
ค่ะ
ตันแต่วันนี้เราผลิตกุ้งเหลือสองแสนเจ็ด สองแสนแปดนะ แต่เราอาจจะขายกุ้งได้ราคาร้อยสี่สิบบาทร้อยห้าสิบบาทนะครับนะครับ
อืม
แต่จริงจริงๆเป้าหมายที่ทางสมาคมกุ้งไทยได้ยื่นต่อทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรว่าเราไม่ต้องการไปถึงหกแสนแล้วครับเราต้องการแค่สี่แสนเท่านั้นเอง และตัวเลขสี่แสนตันเนี่ยสำหรับการส่งออกเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมสำหรับการใช้ทรัพยากรของประเทศไทย
ครับ
นะครับไม่สิ้นเปลืองแล้วก็ไม่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ทำลายทรัพยากรมากเกินไปและเป็นจุดที่ผู้ส่งออกเองก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการตัวเลขสี่แสนตัน ในขณะที่ตัวเลข สองแสนเจ็ด สองแสนแปด ในขณะนี้เนี่ยมีปัญหาทั้งผู้เลี้ยงเลี้ยงไม่ได้แล้วก็ผู้ส่งออกก็บอกว่าตัวเลขนี้มันอาจจะน้อยไปนะครับ
ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าผมเรียนนะครับว่าเราไม่ควรแก้ปัญหามันง่ายเกินไปครับในการที่จะนำกุ้งเข้ามามันง่ายเกินไปครับ
อืม
ผมอยากให้โฟกัสที่เกษตรกรทำอย่างไรให้เกษตรกรเนี่ยพัฒนาเกษตรกรหน่วยงานที่มีความองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องโรคทั้งสี่โรคหรือว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ยต้องกระโดดลงมาช่วยโดยท่านนายกอาจจะต้องมานั่งเป็นประธานหัวโต๊ะในครั้งนี้เนื่องจากมันต้องบูรณาการหลายหลายหน่วยงานหลายกระทรวงนะครับ
อืม
ผมคิดว่า เราในประเทศไทยสินค้าที่เป็นภาคภูมิใจของคนไทยท่านลองคิดดูสิครับวันนี้มีมีเหลือไม่กี่ตัวนะครับอาจจะมี
ค่ะ
อืม
ข้าวตัวข้าวมันไก่กุ้งนะครับอันนี้เป็นสี่ตัวหลัก ซึ่งมีการเป็นเป็นตัวที่ที่ทำรายได้ให้กับประเทศและก็เป็นรายได้ที่กระจายรายได้เข้าสู่ชนบทอย่างดี
อืม
ผมคิดว่า
ค่ะ
สมาคมกุ้งไทยจำเป็นที่ต้องออกมาที่จะ voice ออกไปให้กับ ทุกภาคส่วนได้เห็นถึงความสำคัญของสินค้าทางการเกษตรทั้งสี่จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้แต่สี่ตัวจะสี่เป็นสี่ตัวหลักเลยนะครับข้าวมันไก่กุ้งนะครับเนี่ยซึ่งซึ่งผมคิดว่าเราต้องช่วยกันนะครับแล้วก็
อืม ครับ
สิ่งที่สมาคมกุ้งไทยทำในครั้งนี้คงไม่ได้มองเฉพาะผลลัพธ์ระยะสั้นที่อาจจะได้จากการส่งออกที่เพิ่มขึ้นจากการนำเข้านะครับแต่เราเป็นห่วง เราวิตกเรากังวลใจมากเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะปนเปื้อนมากับสิ่งที่นำเข้ามานะครับถึงแม้ว่าจะมีการการสัญญาสัญญาการคอมเมนต์การ
ค่ะ
commitment กันอย่างแข็งแกร่งแน่นหนาขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ผมคิดว่า มันไม่คุ้มค่าแล้วก็ยังยังไม่ควรเสี่ยงกับเรื่องนี้
อืม
การแก้การแก้ไขปัญหาภายในของเรา สร้างความเข้มแข็งยั่งยืน เรื่องโรคเนี่ยให้ให้กลับมาเลี้ยงได้เนี่ยจะน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกว่านะครับ
ครับ
แล้วถ้าเราสามารถเลี้ยงได้กลับมาแล้วก็จะทวงตำแหน่งผู้ส่งออกผู้ส่งออก
ค่ะ
ในลำดับต้นๆกลับคืนมาได้ครับ
ครับ
ค่ะคุณเอกพจน์ทีนี้พอเรายื่นหนังสือถึงท่านนายกไปแล้ว เรามี deadline ไหมคะว่า ตามข้อเรียกร้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราส่งไปเนี่ย ท่านนายกต้องให้คำตอบเราเมื่อไหร่คะ หรือว่าถ้ายังไม่มีคำตอบเราจะเคลื่อนไหวยังไงต่อไปคะ
ครับผมเอ่อเอ่อท่านสมหมายนะครับ
อ่ะ
ผมขออภัยจากทางศูนย์ที่เป็นผู้รับหนังสือนะท่าน
อืม
ค่ะ
ก็ได้กล่าวกับทางเกษตรกรที่ไปยื่นหนังสือนั้นว่าท่านรู้สึกว่าท่านเห็นใจนะครับแล้วก็จะรีบส่งเรื่องนี้ถึงท่านนายกโดยเร็วนะครับและท่านก็ได้กล่าวกับพวกเราว่าคงคงไม่ช้านะครับในการที่จะ
อืม
เอ่อเอ่อ มีมีแนวทางการปฏิบัติของราชการออกไปนะครับซึ่งผมก็ ก็เคารพนะครับและคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องยากนะอาจจะต้องทำกันแต่ว่าคงยังไม่ได้ตกลงกันทีก็ว่าจะยกระดับหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะผมคิดว่าวันนี้ในกลุ่มเกษตรกรก็มีบางส่วนที่เห็นด้วยนะครับในการเรื่องของการนำเข้าขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เคารพทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ในส่วน
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวผมเห็นว่า ยังไม่คุ้มค่าและก็เรื่องการยกระดับอะไรก็คงค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าเราเห็นว่าราชการเองเห็นว่าการนำเข้าจะได้ประโยชน์มากกว่าการการสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกรเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ไม่ถูกทางแล้วก็ถ้าเกษตรกรอยู่ไม่ได้นะครับผมเชื่อว่า ก็ผู้บริหารก็คงจะอยู่ลำบากเหมือนกันครับ
อืมครับ
ค่ะได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากคุณเอกพจน์มากนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ นายกสมาคมกุ้งไทยนะคะ คุณเอกพจน์ยอดพินิจค่ะ